มาจ้ามาดูอีกรอบหนึ่งเลย
หาปลาขอนครับ
มากับสมุน ใช้รอบนี้สิเป็นตาได้บ่มันกันนะ ไฟร้อนนั่นนั่นนั่น อย่างคือดำดำขมูขมูอยู่นั่น ได้เดี๋ยวพอได้ประคองไงเด้อบัดนี้เด้อ
คอน ไป
ไปใส่ล่ะ เอาเอาหยิบขึ้นยาปลาข้อใหญ่นะจ๊ะ
อืม ครับมีอยู่ครับ นี่ครับ
อืม
นี่ได้
เธอหาอีกสิ มีอีกไหม ยายมาหาเธอหนึ่งแล้วบ่ได้เด็ดปลาตัวเดียวขอใหญ่ตัวเดียว <laughs> มันจะหาเห็นไหมล่ะทีนี้
อืม นี่เห็นไหม นี่ตัวนึง
ได้ปลาข้อใหญ่ตัวหนึ่งแล้วทุกคน
ไม่รู้ว่า
โอ้ปลาอะไรนี่
ปลาช่อนตัวเล็ก
ปลาข้อน้อย
ช่อนเล็ก
ปลาช่อนน้อย
แต่ว่ามีงูอยู่ดีมั้ง
ตี
งู
บ่เป็นตาย่านแท้
งูป่าอุ้ยนั่นนั่นนั่น้
โอ เอานั่นนั่นนั่นตัวหนึ่งอ่ะ
ปลาดุกตัวนี้
โอ้ยปลาดุกระวังปักมือเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เอา
ตะเกียงใส่เอา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ลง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 
เออ โอ้ตาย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 ลงหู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 ตาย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดุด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 
เออดูดเบิ้ง มันต้องอยู่ในขี้ตมแน่ๆเลยเยอะแยะเลยแหละ
นี่เลย เดี๋ยวเหมือนแต่นั้นก็มาเอาดูเนาะ
เฮ้ย
นี่ปลาดุกครับ โอ้ย
เอาเอามันไม่อยู่แล้วเอาใส่เลย
นี่
เฮ้อเออ
นี่ตัวนี้ ลงลง
นกอะไร
นี่ตัวหนึ่ง
มันลงรูแล้วนั่น
นี่ตัวหนึ่งนี่
ไหน
ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
อึบ เจอ
นี่ก็
ฮะ
นี่กว่า นี่ก็มี
ไปตัวน้ำก่อนนะค่อยเข้าบ้านนะ เพราะว่ากางเกงมันเลอะ ระวังมันจะปักตีนเอาตีนเคี้ยเห็ดหยัง
สร้างมาถามหายังบ่ ถามหาแต่เกิดมือเศร้าบ่
บัว เออ แล้วทำหามันแต่ไม่กวด ซื้อให้เราแม่แล้วกวดยาก
หมดแล้ว
หมดไป
อะไรอยู่
มันอยู่น้ำตมปานนั้นติเดี๋ยวนี้
มันก็บ่มีปลาไหลปานนั้นดอก เที่ยเห็นบ่
เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวไปเห็นเด้อ
เที่ย
ไป
หุ่น
ปลาทุกคน มาเอาปลาขวัญนะจ๊ะ มากวนทอก็ได้ปลาขวัญ
วนเอง เล่นเองพอแล้ว
ยายมาเอารอบหนึ่งเหรอดิอืม ขังไว้โอ่ง
ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะไปปล่อยเด้โอ้ยบ่ปล่อยแล้วมันไหล
ปล่อยอะไรไปไปเถอะปนย้ายปนให้พ่อใหญ่ ระวังมันเหยียบปลาดุก นี่จ้าทุกคน
เย็นหน่อยหลายเลย
เสเอามาเบิ่งกันเป็นยังไงเอียน
โอ้ยเย็นหน่อยจับได้บ่
บ่ มันเร็วใช่ไหม
อืม
คุณยายไปวัดนะคะมื้อนี้แห่กะร้อนอยู่บ้านนะจ๊ะ
หมดแล้ว เราได้ยินเสียงตับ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 ไม่หยัง
เดี๋ยว มื้อเช้าบ่ได้ยินบ่
อืม ว่าปลาดุกที่บวกนี่
เออหาเบิ่ง
มันกักกันเลย
อยู่ตีนเตะเด้ เขี่ยดูดูอีกสิทีสิ
แล้ว หมดแล้ว จะขึ้นหัวนี่
อืมอืมใส่ใส่ใส่
อะไรวะปลาอะไรวะ
ไหนดูดิ
ปลาเข็งน้อยหรือเปล่า
ไหนซูมดูสิทุกคน
โอ้ยปลากระดือ
ปลากี่ดี
ปลากระดีอยู่เขาเอิ้น
ปลากระดี
เสียเพื่อนตัวนี้ไปทอด
โอ้ตัวน้อยเอาไปปล่อยมันเรียกลงสาหัน
ปล่อยในท้องอะที
มันตัวน้อยมันตายเอาไป
ตายที่เขาเหรอไปปล่อย นี่ก่อน
ดูอีกสิ มีไหม นี่ค่ะทุกคน เรียกปลาข้อใหญ่ ใส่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 
หมดอ่ะ หลายหลาย
มีอยู่บ่ ฮะ นี่น้ำตมบ่มีบ่
หมดคักแล้ว
เสียงนกอะไร
ที่หรอ
เฮ้ยนี่ได้จ้าทุกคน
หลาย
จ้าได้หลายอยู่ตัวนะเราต้องไปล้างน้ำออกไหม
ล้างออกสิ
มันจะไม่ลงสระบ่
สวิงไง
ป่ะ เราไปล้างน้ำ
หอด หอดไป
ไปล้างน้ำพอดีแหละ
คุณแล้วไปล้างที่สา
เออ ไป ไปทุกคนเราเอาไปลงน้ำก่อน
พอได้ พอได้กิน นี่แล้ว
ตามพยาดอนไปเลยจ้ะ
มีเนี่ยเลย
เพื่อให้พยาลำมาค้นหา
โอ้บ่บ่ถูกใจ
ไปไป
อันนี้ก็สองร้อยสามร้อยคูณให้
ไป
เดี๋ยวที่หมด
ถังนั้นเอาไปบ่ เทน้ำออกบ่
ทำหน่อย จะล่างตีน
เอาไปล้างตัวก่อนจ้ะที่สระน้ำเรานั่นแหละจ้ะ ถังเอาไปด้วยไหมมาเขาถือให้ คว่ำน้ำออกไง อาจจะ